Papa would be proud of me พ่อต้องภูมิใจในตูดกูแน่เลย
What the fuck
อย่าบอกนะว่าลงที่เดียวกันกับกูโหกูดีนะไม่ลงที่เดียวกันกูโกรธนะถ้ามันลงด้วยกันกับกู
โอ้อีวาว่ะอีวา08
เดี๋ยวนี้โมซัมบิกแม่งเหมือนแบบ มันสุดยอดมากอะ Evil shit here
อืม
here
เรียนหรือเตอ
แดกหมด
โอ้
โอ้โห
ว้าว
ไม่ถ้าไม่ใช่ฮาบอกไม่เล่น
โอ้
ทิ้งปืน
โยนเลย ยอมแพ้แล้วเหรอ
กูเก็บไม่ยอมแพ้เก็บไม่ไหวแล้ว ดามินานี้ <laughs> ก็คือทุกคนมันใช้กระสุนเบาหมดเลยเว้ย
เฮ้ยโอ้มีแล้ว
I could use that เสียงเหี้ยอะไรวะ
เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ
ตรงนี้ยินเหมือนกูไหม <laughs> เสียงไฟฟ้ามันบั๊กไอ้เหี้ย
What the fuck
ไอ้เหี้ยเหลือ <laughs> 6ดีแล้ว
อืม
<laughs> มันเพิ่งเริ่มบีบวงที่สองเองนะทำไมมึงรีบกันจังเลยวะ
so shit
Dark Laxer says. Our stuff suck, sad face.
ยี
Tehen_jutsu says.
<laughs> วิ่งไปตรงๆนี่แหละไอ้เหี้ย
อีใครช็อตอะไรอีกเนี่ย
อ่านั่นน่ะสิ
น่ารำคาญที่หายเลยสูญเสียสมาธิอ่ะ
ดาวหนึ่ง one down one down N N N
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแม่งขนาดนี้เลยเหรอวะ โอ้ยเชี่ยโอ้ชิตโอ้ยชิต
เอ้ยอยู่ในห้องกับกู with me with me one one two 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 in the room เดี๋ยวกูดันทางมันเองเพื่อนอยู่ตรงนี้มันนั่งอยู่ตรงนี้
โอ้ยเชี่ย
มันนั่งเติมคิวเอ้ย
หลัง อุ้ยหลัง
เอ้ย
อ่า
good job
โดน หลัง
<laughs> it's okay man <laughs> โอ้โหลงมาถึงกูร่ำรวยร่ำรวยกระสุนเลยไอ้เหี้ย
อืม
ร่ำรวยเหี้ยร่ำรวยแต่กระสุน <laughs> แต่ไม่มีปืนไม่มีอะไรเลย ไม่มีฮาบอกไม่มีอะไรให้กูเลยเหรอวะ
เอาบอกอ่ะไม่มีเฮ้ยใครถามอ่ะ
โอ้ โอ้ย thank you มากเพื่อน
นี่
ไปหาเพื่อนกันเดี๋ยวเพื่อนมันจะตายเพื่อนแม่งแบบ Solo Leveling มากไอ้เหี้ยไปฝั่งนู้นของเมืองเลยเหรอวะ
อืม
มึงก็ <laughs> Oh no
เออกูยังรู้ไม่ทัน
we coming for you mate อ้าวไม่งอ
เลย เอาไอ้เหี้ยออกไปเลย ทีมเหี้ยอะไรดิ
กู กูว่าแม่งโยนไอ้เหี้ยแม่งวิ่งไปคนเดียวขนาดนั้นแล้วไม่ไป regroup กับเพื่อนแม่งโยนแน่นอน1,000,000%คือแบบไม่ได้ตัวละครที่ต้องการอะไรเงี้ยหยิบ Pathfinder มาแล้วก็โหนไปตาย ใช่กูว่าใช่แน่เลยไอ้เหี้ย
เปิดรับสมัครคนเข้าตี้หนึ่งเยครับ ตอนนี้เลย เดี๋ยวนี้เลย
<laughs>
อุ้ยไปเลยลูก ไปเลยลูกพ่อ
เฮ้ยเขียนได้ยิงกับแม่มึงอ้า
อุ้ยมาแล้ว อุ้ย
เฮ้ย อะไรอ่ะอันตีบังกะลอมาจากไหนอ่ะ
เร็วทำอะไรสักอย่างสิพี่
เฮ้ย มีคนลูดลงมา ลูดลงมา อยู่ตรงนั้นเหรมอยู่ตรงนั้น
ไปเลยกำลังทำหน้าที่อันยิ่งใหญ่ เฮ้ย
เฮ้ยอยู่กับกูตั้งแต่เมื่อไหร่ไอ้เหี้ย
เอ้ย แตกก็แตก
<laughs> อยู่กับกูตั้งแต่เมื่อไหร่
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
เฮ้ยเก่งมากเพื่อน
เอ้ย อ้าวตอนนี้มันไม่ได้แล้วเพื่อนว้าว
<laughs> กูกะว่าจะเอาฮาบอกยิงซะหน่อยโถเอ้ยจำไว้เลยนะไอ้เหี้ย Pathfinder มึงเป็นคนเหี้ยมึงแม่งเหี้ยโอ้
ชิต
กูขอสาปแช่งคนเล่น Pathfinder คนนั้นไอ้เหี้ย ให้มึงไม่สามารถแชมป์ได้อีก เป็นเวลา1 สัปดาห์อีห่ากูขอแบนมึงจากการเป็นแชมป์
อะไรได้อะไร
เพื่อนมันเอาเกาะทองไปแล้วกูอุตส่าห์เป็นคนยิงเองไอ้เหี้ย
เออ โอ้รอดให้ได้นะเป็นคนเก่ง
กดผิดโว้ย โอ้เศร้าอ่ะมันแต่มันน่าจะแบกเราอยู่หรอกมั้งถ้า เอ้ยมันจะเข้าไปซ่าในเมืองนี้ว่ะเพื่อน เอ้ยสแกนขู่ด้วยว่ะเฮ้ยถามพวกกูยังสัตว์พวกกูของก็ไม่มีแม่ย้อยเดี๋ยวตบเบ้าแตกเลย
เฮ้ย จะไปหย่องดิวะไอ้เหี้ยมีตัวแท้งนะกอดทอง
เออแม่งขโมยกูยิงเองไอ้เหี้ยกูเห็นนะว่ามันยิงว่าวไหนก็คือไม่ใช่ยิงว่าวหรอกมันยิงช้ากว่ากู กูเป็นคนยิงตกมาเองแม่งวิ่งมาขโมยเกาะทองกูเฉยแล้วไอ้เด็กเหี้ย
มาแล้ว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 ชั้นแรกมาแล้วมาแล้ว
เอ้าหลังเรา เอ้ยมันจะเกาะแตกมันอีกตัวนึงอีกหนึ่งตัว ออกไปแล้วหลังมึงหลังมึงเจน หลังมึง
อุ้ยเหี้ยเอ้ยโอ้โหทำเหี้ย
มันไม่ใช่เพื่อนเรา
ทำเหี้ยอะไรอยู่
โอ้ย
ทำเหี้ยอะไรอยู่
โอ้ยควายเอาเกาะทองไปแจกเขาเสียครับ
สุดท้ายก็ได้แค่ยิงดาวหนึ่งตัว
หนีดีกว่ากูออกแล้วกูออกแล้ว
มันตายแล้ว
มันจะชนะไม่ชนะกูไม่รู้กูออกแล้ว <laughs> กูรับไม่ได้กับแม่ง แม่งขโมยของกูไม่ทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
ใครฆ่ามึงวะ
เออ ไอ อาเรดละมั้ง
เวทกูล้างแค้นให้มึงละ
สุดยอดไปเลยเพื่อน
แต่มันไม่ตายแค่ดาว
มีอีกตัวหนึ่งแม่งหลงอยู่ในควันกูให้มุกวิ่งวนเป็นวงกลมเลยแล้วค่อยออกประตูได้เพิ่งหาประตูเจอ โอ้ยเอ้ยคอติกกูไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดสักทีเหี้ย
เอาทนายอีกแล้วเหรอ
ปาอันติถูกทุกรอบแต่แม่งไม่ได้ผูกเอ้ยอันนั้นกูขอเพื่อนท่องวิ่งขึ้นไปเอาฮาบอกอย่านะ
<laughs>
อย่านะไอ้อากะอย่านะ
ไป
ไอ้ถ้าเกิดใครเป็นคนพูดหมายความว่าคนนั้นยิงได้เหี้ย
ไปนู่นเลย
<laughs> ของจริง <laughs>
คนที่เห็นรอยตีนมีแค่โอ้ยเฮียเห็นชัดหรือยังเห็นชัดหรือยัง
เกาะทองเกาะทองเกาะทองมาหนึ่งมาหนึ่ง กูจะรอดไหมล่ะเนี่ย
โอ้ยเชี่ยไม่รอดกูไม่รอด ทางไหนวะมองไม่เห็น
ไม่รู้จะหลบตรงไหน ไม่รู้จะ <laughs>
เกาะม่วง
มีทั้งทองมีทั้งม่วง ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยผิดอัน โอ้โห เราโอ้ม่วงสองเลยว่ะ
ถ้าม่วงสองก็แสดงว่ามีทองอีกหนึ่งตัวคุณทำไมกูเจอแต่บัตรฮาวกากๆวะไอ้เหี้ยวันนี้ไม่คือแบบหลังจากเล่นกับมึงอะบัตรฮาวสองตาที่ผ่านมาแม่งอย่างกากเลยไอ้เหี้ย หวังว่าไอ้เหี้ยนี่มันจะไม่เล่นบัตรฮาวอีกนะ ควยบัตรฮาวอีกแล้วไอ้เหี้ยเป็นควยอะไรเนี่ยวันนี้เนี่ยโอ้ยเหี้ย
ได้แค่นี้เองเหรอ
ถามว่าตัวมัน meta ไหมใช่มัน meta ไอ้เหี้ย
แต่ meta มากเลยนะไอ้แบบ ulti ปุ๊บแม่งกดรัวเลยฟริง
ใช่
ฟริง
ของจริง
ฟริง
แล้ว ulti มันแบบมันเพิ่มระยะเวลาด้วยหรือเปล่าวะถ้ามันฆ่าได้จำไม่ได้เหมือนกัน
ใช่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 ฆ่าได้ก็เพิ่มระยะ ulti
เออไอ้เหี้ยแบบพังชิบหาย
แล้วลด cooldown skill
patch เหี้ยนี่คือไร้ซึ่งความสมดุลใดๆทั้งสิ้นไอ้เหี้ยมีแต่พังกับพัง
จริง จริง พังชิบหาย
แม่งแรมพาด
นี่กูเข้ามาเล่นเกมนี้ทำไมเนี่ย
แรมพาดก็พัง <chuckles> ไอ้เหี้ย ระบบคราฟก็พัง <chuckles> พังทุกอย่างเลย โอ้แม่งตกใส่กูไอ้เหี้ย <chuckles> ไอ้โดรนเหี้ยแม่งตกใส่กู <chuckles> มึงดูเกาะกูแก ควยอย่างงี้ก็ได้เหรอวะมันมีแบบนี้ด้วยเหรอไม่เคยเจอ
จะได้
<chuckles> ไอ้
บทบาทของคนโง่ไง
What the fuck ไม่เคยโดนไง ไอ้เหี้ยโดนตกใส่
มันจะมีพวกประเภทว่า
เชย
มันตกใส่เราแล้วเราเจ็บปะวะแล้วก็โอ๊ย
เชยตกใส่กูเชย บัตรหาแม่งติ๊ก I need that แล้วผมก็เดินมาเก็บ <chuckles> ใครเร็วใครได้จริงๆว่ะไอ้เหี้ย
ไหนวะอยู่ไหนบ้างเนี่ย
อยู่ในควันกูเนี่ยแถวนี้เนี่ย เอาตายหมดเลยชิบหาย
อ้าว
เอากูฆ่า kill leader What เกาะม่วงแตก
ไอ้เชี่ยมันโดดด้วยเหรอ กูกำลังอ้อมหลัง
อืมใครยิงกูตรงไหนวะไอ้เหี้ย
ดาว
หลังมึงอะลำผ่านหลังมึง
ฮ่าฮ่าฮ่าอุ้ยอุ้ย
โอ้เพื่อนแม่ง
เพื่อนอยู่ไหนวะ
ล้มไปเลยไอ้เหี้ย แม่งเล่นปืนเหี้ยปืน SMG โว้ไอ้เหี้ยแม่งเล่นปืนขยะ
เฮ้ย
ยิงกูเลยสิไอ้เหี้ยไอ้ชาติหมา อ๋อถ้ายิงไม่สู้ก็ไม่เป็นไรเพื่อนวิ่งลงไปหามึงแล้วมันแต่วิ่งผิดทางมันวิ่งไปทางนั้น
โอ้เกาะแดงมั้น่ะไอ้สัตว์เกาะแดง
ไอ้ก่อแดง กูระเบิดมันได้นิดเดียวนิดเดียว
โอ้โห ไอ้เหี้ยแกตลิง
ไอ้เหี้ยเพื่อนเนี่ยคาแต่ครับขอมึงพังไอ้เหี้ยพังพังพังหมดเลย <chuckles> เพื่อนมึง โอ้โหแล้วดู damage <chuckles> คาแต่ครับของไอ้เหี้ย
เข้ากับกูเลย เข้ากับกูเลย
พังไอ้เหี้ยพัง
ของกระจอกกระจอกไอ้เหี้ยเมืองนั้นของเรา
มันเลือกโอ้ยเหี้ยไม่เกี่ยวกับกูกูโดดตามมันบอก <chuckles> ถือว่ามันโดดไอ้เหี้ยไม่เกี่ยวอะไรกับกู โอ้โหแล้วทั้งเมืองมันเป็นของเราคนเดียวด้วยนะ
เฮ้ยแล้วเหี้ยนั่นอะไรอ่ะเหี้ยนั่นอะไรล่ะ
เหี้ย กูพูดเล่นกูพูดเล่นกูพูดเล่น <chuckles> เฮ้ยโอ้โหกำลังจะด่าเลยว่ามึงหยิบหาบอกกูแล้วกูนึกขึ้นได้ว่ากูไม่กู
โอเค สัตว์อยากเล่นก็เอาไป
ไม่
อยากเล่นเอาไปเลย
มึงเอาไปเลยกูหมดภาระหน้าที่ของมันแล้วกูหาแต่ Sentinel แล้วตอนนี้ กูหาสิ่งที่มันเรียกว่าเจ้านั่นอยู่อะ
ฮาวอก
ไม่
โอ้มีปลาหมึกอยู่ตรงนี้ด้วย น่าอร่อยจังเลยแดกได้ไหม
ไหนวะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอาเฉยเลยเฮียมันเป็นโบสถ์เน่าๆของมึงยิงเลย
กูขอโทษได้ไหมล่ะที่โบสถ์กูมันเน่าอะ กูต้องถูพื้นให้โบสถ์กูมั่งแล้วแหละทางนั้นนี่ไงกูได้แล้ว Sentinel กูเนี่ยทุกคนก็จะบอกว่า
สีสันเกาะช่างงดงามฉันชอบสีเกาะนี้จังเลย
ไกลมากไอ้เหี้ย
ทีมของเราดีมากเลย เนี่ย
เฮ้ยเกณฑ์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 
โอ้มึงไม่สัตว์แล้วไม่มีกูทำอะไรไม่ได้ไง
เกณฑ์ กูจะบอกมึงเฉยๆกูเห็นใครโดดมาไอ้เหี้ย
เฮ้ย กูไม่ไหวแล้วเกม
โอ้โห
โดนว่ะ
กูก็โดนนี่ไงไอ้ชาติหมาเอ้ยไอ้เด็กเหี้ย อ๋อจะตายแล้วไอ้เหี้ยนั่นน่ะ ผมแม่งเปิดอันติวิ่งไฉควันกูพร้อม
อุ้ยเชียนเฮ้ย กูกำลังไปกูกำลังไป เพื่อนโดนชาร์จวะ ชาร์จขนาดไหนกันเชียววะ
อืม ไอ้เชี่ย กูชาร์จอยู่นะแป๊บนึงเฮ้ยโหไม่ดูเลย
ดูเหี้ยอะไรล่ะ
แม่งเดินออกมาแค่จิ้มหน้าพวกมึงเลยไอ้เหี้ย
โอ้โหเรียบร้อยละ
โอ้โห
เอ
แม่งวิ่งมาโดนควันกูด้วย
อเหี้ยยิงมาจากในควัน ใช่ยิงออกมาจากควันเลยล่ะ
<laughs> ทางจังหวะ timing มันแม่งได้มากไอ้เหี้ยคือมึงเดินมาทางกูใช่ปะมึงก็มองทางกูตลอดทีนี้พอมึงแบบหันไปมองอีกทางหนึ่งที่มีถังแก๊สกูอยู่อะไอ้เหี้ยนั่นเดินออกมาตอนที่มึงหันเว้ยแล้วมันเดินออกมายิงกูแบบไม่มีใครสนใจมันเลย
แม่งเลย
จังหวะแม่งเหี้ยสัสๆอะแบบหันไปพอดีเลยตีหนึ่งครับตีหนึ่งครับตีหนึ่งครับ
ป๊อปโอ้
เอาเชี่ยเสือกลงด้วยกันอีก
ไอ้เหี้ยลงพร้อมกันด้วยสัตว์
เฮ้ยทำไมมือมันไววะ
โอ้ย ดูวะ โอ้โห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 
โอ้แม่งวิ่งผ่านควันกูไปหามึงแล้วเกาะม่วงๆนั่นน่ะ
โอ้ยเหี้ยโอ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 ้ย มองไม่เห็นว่ะมันเข้า
แม่ง เข้าไหนกูนะเข้า
โอ้ โอเคซ้าย โอ้ยเหี้ยเลย
ตายเอาใครแม่งชนแก๊สไว้เหี้ย
ได้ไหนได้
มันจะตายแล้วเพื่อนชนแก๊สกูอีกนิดนึง
ไอ้เหี้ย
เรียบร้อยคอ
โอ้กระสุนหมดจบละบายเพื่อนบาย กูขอโทษนะติมแต่ดูเลือดกู
ไม่เป็นไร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 กูได้ของมาละ มึงอย่าเพิ่งตายมึงตายไม่ได้กูไม่อนุญาตกูมีโมซัมบิกแล้วเพื่อน
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งตามมาแดกกู้ตามมาแดกกูถึงนี่เลยสัตว์เฮ้ยเกณฑ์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 
โอ ยเหี้ย ขนาดไหนวะขนาดไหนกันเชียววะ
<laughs> ตามมาแดกกูถึงนี่เลยเพื่อน
โอ้ยแต่มึงรอด นั่นแหละคือประเด็น
<laughs> แม่งมาอีกแล้วใครมาอีกเนี่ย โอ้ยเยอะไปแล้ว
ไอ้เชี่ยก่อฟ้ากันแล้วเหรอ
อ้า แม่งชนควันกูทุกอย่างเลยเหี้ยชนจากควันกูอ่ะติดสโลว์ถอยกลับไปชนควันกูใหม่อ่ะเอาควายควายเหี้ย เอาแม่งเดินชนควันกูอีกเอาเอาเอาเมาไอ้เหี้ยเมาเอา
ขึ้นทางไหนวะ ขึ้นทางไหนวะเนี่ย
<laughs> เอื้อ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 อย่างนั้นแหละ
ขึ้นทางไหนวะ
อย่างนั้นแหละเพื่อนอย่างนั้นแหละเพื่อนเอ้ยเอ้ย
อ้าว อ้าวมึงอยู่นู่นเหรอ
เดี๋ยวก็คือได้เลยเรายึดที่นี่ได้เลย
โอ้โอ้โอ้ตูดกู
เฮ้ยเพื่อนแม่งแหลก บักเดียวใช่แม่งแหลกมากเลยว่ะ
จบละ
เอาแม่งเอาไปชุบแล้วเรียบร้อยไอ้เหี้ยแต่ว่าดีนะไม่ได้ชุบใกล้ๆกูยังคงอยู่ในใจเสมอมาเพื่อน
อุ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยเห็นอะไรแล้ว มึงอยู่ไหนอะ ไม่ใช่หมายถึงกล่องกล่องนะกล่องนะ
กู อ๋อกล่องอยู่แถวนั้นแหละเพื่อนกล่องกูอยู่ข้างบนอยู่กับเพื่อนเลยเนี่ยแหละกล่องกูเนี่ย
โอ้โหเหี้ยเอ้ย เฮ้ยเอ้ย เก็บแล้วใช่ไหมเก็บแล้วใช่ไหม
เพื่อนเก็บมาแล้วเก็บมานานแล้วไอ้เหี้ยเก็บตั้งแต่มึงหลงทางอยู่ข้างล่างอะ
<laughs> ไงดีวะไงดีวะไปไหนเดียเพื่อนดูเลย
โอ้โหนี่
มึงจะเอาขนาดนี้เลยเหรอ
นี่ก็มันจุดที่ใกล้ที่สุดอะมันได้แค่นี้ไอ้เหี้ย
ได้ ได้นะ ได้นะ
ถ้าฝีมือมึงมามึงก็จัดให้กูดูหน่อยกูอยากเห็นว่ะ
ได้นะ
เออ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 ไอ้เหี้ยมันยิงไม่โดนจริงจังมากอะ
ได้นะ ได้นะ
โอเคโดนแล้วไอ้เหี้ย
อ่า
เอาเลยเพื่อนเอาเลย
บนหัวมันก็มี
<chuckles>
<laughs>
แม่งอยู่ทุกที่แล้วเพื่อนไอ้เหี้ย
จีเลย
เอ้ยตีเราดุแล้วตีเราดุแล้วตีเรามีเป้เอาเป้รัดคอมันให้ตายเลยไอ้เหี้ย
อืม ไม่ใช่เราจะทุบมันด้วยเปและของที่เต็มตัวของเรานั้น
จอดไปเลยครับ
ใช่ เตรียมกระเป๋าสัมภาระให้ดีเราจะไปฟาดศัตรูแล้วด้วยกระเป๋าของเรา
โดดลงมาข้างล่างแล้วนะ ดาวหนึ่งโอ้โห quest ดาวด้วย Sentinel รับมาเรียบร้อย
แท็กให้หน่อยดิเดี๋ยวละ เกาะม่วง เข้าเนื้อเข้าเนื้อเข้าเนื้อ
อือฮึเกาะม่วง
ถัดเป็นบัตรฮาวหลังหิน
อ๋อบัตรฮาวหรอกแล้วกูยิงอะไรดาวก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย นั่นนะ หลายตัวยังวะนั่นไงนั่นไงวิ่งมาละ เกาะม่วง ก็ดาวแล้วไอ้เหี้ย ดาวนอกวงเสียใจด้วยเหลือแต่เบรดตัวเดียวไอ้เหี้ย
กูกำลังจะเข้าตาม
เออแม่งอยู่บนหัวกูเลยสัตว์
อืม
ไอ้เพื่อนชาติหมาไม่รักดีเกณฑ์เข้ามาข้างในเกณฑ์เข้ามาข้างในได้ไหมได้ไหม
โอ้ย ไม่เอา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 
กูปาขี้ขึ้นไปก่อนไอ้เหี้ยไม่รู้จะทำยังไง กูเติมเกาะอยู่นะแป๊บนึงมึงยิงยิงแบบไม่ต้องโผล่ยิงถ่วงๆไว้พอ กูเติมเลือดเติมเกาะอยู่ ยังไงนะไงมันวิ่งไปเอาอันนี้เพื่อนเสร็จแล้ว เกาะม่วง
โอ้โหแล้วกูออก ขนาดนี้ไปละ
มันชุบเหรอ
โอ้ยเชี่ยปิดประตูทันเฉย
ต้องฆ่ามันว่ะไม่งั้นมันตามมาตลบดากเหรอ
เออ เราจะโดนแทงหลัง
ให้เวลาครึ่งนาทีในการฆ่าคอมัน
แต่ใครจะไปเปิดประตูเลยเนี่ย
มันอาจจะมาจากชั้นสองก็ได้ใครจะรู้ เปิดประตูชั้นสองมากูยิงโบ๊ะเลยนะไอ้เหี้ย
ที่มันรอให้เราเข้าไปวะ
Alright, you done. Let's go. ช่างแม่งอะมันแบบ เข้าไปมันเสียเวลา
เออ
ปล่อยไปแล้วกันถือว่าโชคชะตาไม่ต้องการให้เรามาพานพบกันในตอนนี้ไอ้เหี้ย
อืม
กูชาร์จไฟรอแล้วไอ้เหี้ยเอาเลย
อะไรนะ
มามึงวิ่งมาให้หมดไอ้สัตว์ วางขี้ตามทาง ไอ้เหี้ยบัตรฮาวมาบัตรฮาวมา
เฮ้ย ใช่บัตรทำมันคือบัตรทำน่าจะเปิดอันติใช่ปะ
เออเปิดอันติวิ่งมาเนี่ย
เออเปิดเจอ
เออเข้าหัวแตกเฮ้ยเพื่อนโอ้โหชาติหมากูกำลังยิงอยู่
เดี๋ยว
<chuckles> โอ้ยเพื่อนชั่ว <chuckles> ห่างๆหน่อยดีกว่ากู <chuckles>
น่าจะชุบเพื่อนอยู่ป่ะ
ไม่ไม่นั่นไงนะ
เนี่ยมาแล้วมาแล้ว เร็วมากเร็วมากเร็วมากตัวรอป่ะตัวรอป่ะ
ไม่มันเปิด portal ให้ไม่มีตัวล่อ ปาขี้ใส่แล้วถ้ามันออกมา ฮะ ตายวงไม่เพื่อนมันอยู่ตรงนั้น
เฮ้ย โอเค
ปิดก้อน ไวกูสาดไปหนึ่ง อ่ากูโดนวงแดกไอ้เหี้ยกูติดอยู่ในรั้ว <laughs> อ่า
โอ้ยเหี้ย วะ
GG man
ไอ้
เออฮะ ซ้ายมาแล้วเหรอ
นอนไหนเอ้ยไม่มาขวาขวา
อ่าแม่งชนแก๊สกูเรื่อยๆเลยไอ้เหี้ย อะไรวะ มันเข้ามาแล้วเพื่อนมันแอบเข้ามาแล้ว
จากอะไร
เกาะม่วง
กูแทงเอง
เอ้ยแทงเองว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
ชอบความ เดี๋ยวกูอันติกูมาแล้วเพื่อนอันติกูมาแล้ว อ่าเอามันเพื่อนมันจะเกาะมันจะแตกแล้ว
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
อยู่ตรงติ๊กอยู่ตรงติ๊กหมดฆ่ามันฆ่ามัน
อยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ยแก
โดนมาแล้วโดนมาแล้วเอ้ยเอ้ยเอามันให้ตายเอามันให้ตายโอ้ถ้ามันไม่ตายกูโกรธมึงอะ
เอ๊ะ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 โอ้ยเหี้ยเกาะ
เอ้ย เอ้ยเอามันเอามัน ใช้เพื่อนเป็นโล่ใช้เพื่อนเป็นโล่อืมอืมอืม
โอ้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 
อืม เหี้ยบอกแล้วเพื่อนตานี้โยนไปเลยอย่าดูดู ขอดูดูไอ้เหี้ย
มันกดอยู่ เฮ้ยเสียงด้านซ้าย
อ่า มันอยู่ข้างในนี้ ฮะมีคนเหรอ บ้าไปแล้วหลายตี้ยังวะ
ใช่ กำลังตามหลัง
เอามันอยู่
อุ้ยเชี่ยเกาะโอ้โห
นะเกณฑ์กำลังไปกำลังไป
ว้า
ถึงแม้ว่ามึงจะเป็นศพแต่กูก็ยังช่วยมึงได้
ไม่ทันละ อืม
ยิงขู่มันวะ
เกาะมันแตกแล้วอะเกาะมันแตกแล้วมันคือบังกะลอ
กูได้แบนเนอร์มาแล้ว
มันคือบังกะลอ
ไอ้เหี้ยทำไมมันดุจังวะ
ไอ้เชี่ยนี่ไม่ใช่บังกะลอ
ไอ้เหี้ยมันหลายตัวจังวะไอ้เหี้ย <laughs> แล้วปืนแล้วปืนกูก็นะ
นี่บังกะลอ <laughs> เชี่ยหน้าเสียเลย มึงลงไปเจอไอ้ลำเพจ
มายัง มายังดุไอ้เหี้ย
รถบังกะโลละ